เพื่อส่งเสริมให้เด็กทุกคนเรียนดีมีโอกาสด้านการศึกษา คือทำให้หนูได้เรียนในมหาวิทยาลัยที่หนูชอบค่ะแล้วก็ได้ทำอะไรหลายๆอย่าง
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ สี่พัน ไลค์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ทำให้ดีที่สุด
ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้าร่วมชมและยังอยู่ให้กำลังใจคุณตาคุณยายนะคะ ฝาก ฝากวางตรงตักพ่อหน่อย <laughs> ขายของขายของ แม่แม่ขายของ หยอกหยอกพ่อหยอกหยอกพ่อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ใครสนใจอุดหนุนคุณตานะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ คุณตาชูสองนิ้วแล้ว หันมาทางนี้ดิ <laughs> ยิ้มหวาน เอ้ยเอ้ยเอ้ยกันหล่อกันหล่อ <laughs> ใครสนใจอุดหนุนกระดาษทิชชู่คุณตาคุณยายก็จิ้มไปที่ตะกร้านะคะ
เปิดเปิด เปิดกระโปรงให้เขาดู
<laughs>
เปิดกางเกงให้เขาดู
จิ้มไปที่ตะกร้าซ้ายมือข้างล่างนะคะ
เปิดกางเกงให้เขาดู
อุดหนุนกระดาษทิชชู่คุณตานะคะ
อืม
สั่งซื้อเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ หนานุ่ม แผ่นใหญ่ หนานุ่มแผ่นใหญ่ค่ะ <laughs> อีกยี่สิบนาที
ที่สุดของการแข่งขันกีฬานักเรียน ลูกนี้ ฟุตบอลแชมป์กีฬาเด็ก เอช ดี แชมเปี้ยนคัพ
สาวน้อยร้อยไหม
ตอนจบ
สนับสนุนโดยดูแลช่องปากใช้นิดเดียวยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิล
ตอนจบ ตอนอวสาน
ฉันจะขอบคุณเธอเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ หนูแค่ทำในสิ่งที่ต้องทำเท่านั้น
เธอไม่โกรธไม่เกลียดที่ฉันไม่ดีกับเธอเลย
ไม่ค่ะ ที่ผ่านมาคุณก็แค่เข้าใจหนูผิด จริงๆแล้วคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่ชอบหนู เพราะว่าหนูไม่ดีพอสำหรับคุณครูไทยจริงๆค่ะ
ดีพอ กับไม่ดีพอ ใช้อะไรเป็นเครื่องวัด คือที่ผ่านมาเนี่ยฉันทำผิดไปมากเลยนะเพราะว่าฉันมองคนแค่เปลือกนอก คนเราเนี่ยนะ ถ้าประสบความสำเร็จ มีทุกอย่างพร้อมแล้วเนี่ยใครๆก็ดีกับเราทั้งนั้นนะแต่ในยามที่เราตกต่ำ เราจะได้เห็นธาตุแท้ของคน
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ